الحديث الرابع عن ابي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق ان احدكم يجمع خلقه في بطن امه اربعين يوما نطفه ثم يكون علقه مثل ذلك ثم يكون مضغه مثل ذلك ثم يرسل اليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر باربع كلمات بكتب رزقه واجله وعمله وشقي ام سعيد فوالله الذي لا اله غيره ان احدكم ليعمل بعمل اهل الجنه حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه البخاري ومسلم. حديث برتسي كان كأنسان จากท่านอับดุลระห์มานนั่นคืออับดุลลาห์อิบนุอัมร์ b i อัสลูรราะถี่อัลลอฮฺลาวาท้ารอสูลฺละสัลลัลอฮฺอะลัยซัลลัมซึ่งเป็นผู้สัต์จริงและเป็นผู้ที่ได้รับการเชื่อถือกล่าวว่าแท้จริงทุกๆคนในหมู่ของพวกท่านนั้นได้ถูกก่อตัวเป็นรูปร่างในคันของมารดาเป็นระยะเวลา40วันในรูปของน้ำข้นๆหลังจากนั้น ก็จะกลายเป็นก้อนเลือดภายในระยะเวลาเดียวกันก็คือ40วันและหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นค่อนเนื้อในระยะเวลาเดียวกันก็คือ40วันเมื่อครบหลังจากนั้นมาลายกาจะถูกส่งลงมายัางเขาและจะเป่าวิญญาณเข้าไปในร่างของเขาและมาลายกาจะถูกบัญชาให้บันทึก4ี่กำหนดการด้วยกันนั่นก็คือ1 ริสกีปัจจัยยังชีพของเขา 2. อ,อายุไขข,ของเขา 3. การงานของเขา 4. ส,สุขหรือทุกข์ของเขาฉันขอสาบานต่อหรอผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าในใดที่ควรแก่การเคารพภกดีนอกจากพรองว่าแท้จริงคนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่านที่จะปฏิบัติกิจการงานของชาวสวรรค์จนกระทั่งไม่มีอะไร อยู่ระหว่างเขากับสวรรค์นอกจากแค่เพียงศอกเดียวเท่านั้นแต่เขาได้ถูกกำหนดให้เป็นชาวนรกดังนั้นเขาก็ปฏิบัติสิ่งที่เป็นกิจการของชาวนรกแล้วในที่สุดเขาก็ตกนรกและแท้จริงคนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่านจะปฏิบัติกิจการงานของชาวนรกจนกระทั่งไม่มีอะไรอยู่ระหว่างเขากับนรกนอกจากห่างกันแค่เพียงศอกเดียวเท่านั้น แต่เขาได้ถูกกาหนดแล้วว่าเขานั้นเป็นชาวสวรรค์ดังนั้นเขาก็จึงปฏิบัติกิจการงานของชาวสวรรค์ในที่สุดเขาก็ได้เข้าสวนสวรรค์ฮาริสบุตรนี้บันทึกโดยอิมามบุคอรีและมุสลิม